พ่อสมานครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดียามมื้อเช้าคุณพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาเจอกันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอบ้านเขว้านะพ่อเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ตลาดแห่งนี้เพิ่นที่เป็นเอางัวเอาควายไปทั้งรถนะพ่อสมานเนาะ
ครับ
แล้วก็เพิ่นเปิดทำการอยู่สองมื้อมีวันพุธกับวันเสาร์ครับ
แม่นครับ
วันเสาร์นี่ก็บรรยากาศสบายๆเพราะว่ามันจะมีตลาดนึงอยู่ใกล้กันนะพ่อเนาะอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นะครับ
แม่นครับ แม่น
ส่วนพี่น้อง บ่สะดวกมาวันพุธอยากมาหาเลือกเบิ่งงัวเบิ่งควายไปเลี้ยงหรือว่ามาเช็คเบิ่งราคาก็มาได้นะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
วันเสาร์นี่ที่เป็นบรรยากาศสบายๆบ่ได้เร่งรีบเลยครับเด้อนายฮ้อยเข้าหลายอยู่นะพ่อเนาะ
ผู้หลายครับ
วันเสาร์นี้ก็หลายอยู่
ครับไม่น้อยก็หลาย
นะครับ พ่อสมานตั้งแต่เสาร์ที่แล้วจนฮอดขวบเสาร์มื้อนี้นะครับ เป็นจังได๋เนี่ยคุณพ่อ
ทงคึกคืนแน่หรอกครับเพราะว่ามัน
ของพ่อแม่ได้ขายแน่บ่ครับ
ก็ได้ขายครับ
อืม
ตลาดก็ได้ขายอยู่ครับ โดยมากก็คนก็ไปรับเอากลับบ้านหมดละหลาย
เอาเพิ่นที่ไปหาพ่อสมานอยู่บ้าน
พวกที่ แม่นครับเพิ่นเบิ่งทางคลิปทางไลน์เพิ่นก็ไป
อืม ครับ หลังเทื่อเพิ่นบ่สะดวกมาน้ำตลาดนะพ่อเนาะ
แม่นครับเพิ่นไปเรียกเอาอยู่บ้านเลยครับ
เพราะว่าอยู่บ้านหนึ่งข้อดีคือได้เอางัวลงในพื้น
แม่นแม่นครับลงพื้นก็ไล่เบิ่งมันเบิ่งง่ายกว่ากันครับ
ครับ ได้เบิ่งการย่างการเดินนะพ่อเนาะว่าขาทกขาถอนบ่ได้เบิ่งเล็บเบิ่งหยังทุกอย่างนะพ่อเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ส่วนเทิงรถนี่ก็เบิ่งได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ต้องผู้ตาคมเติบหรือว่ายังไงก็ต้องมีประสบการณ์นะพ่อเนาะ
บางคนมาเบิ่งอีรถนี่แหละก็ตามไปเบิ่งไปไล่ลงอยู่บ้านหมดแล้วไปเบิ่งอยู่บ้าน
เพื่อความมั่นใจ
กลับมาเบิ่งอยู่ตลาดก็ไปเอาอยู่บ้านหมดลงกันอยู่บ้าน
ครับครับ แต่พูดถึงถ้าพี่น้องนะผู้หลายหลายคนก็บ่มั่นใจว่าเอ๊ะซื้องัวทั้งรถนี่มันจะเป็นขาทกขาถอนบ่ให้พี่น้องเช็คเบิ่งดีๆครับสอบถามกับเจ้าของงัวล่ะว่าถ้าซื้อไปแล้วนะถ้ามันมีปัญหาแบบนี้เนี่ยรับประกันกันบ่นะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะเงินในกระเป๋าเขาได้ครับก่อนที่ซื้อก็เลือกเบิ่งดีๆ
แม่นครับ ครับ
สำคัญเลยก็หาเบิ่งในห้อยที่ไว้ใจได้นะพ่อสมานเนาะ
แม่นครับ
ทุกอาชีพนะพ่อเนาะอันนี้แบ่งปันให้ฟังครับมันก็มีทั้งขาวทั้งเทาทั้งดำนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับเขาก็หาเบิ่งผู้เป็นนายอ่านายห้อยผู้มืออาชีพอีหลี มื้อนี้พ่อสมานก็ได้มาหกล้อนึงคือเก่า
ครับ
พ่อราคาต่ำสุดได้เห็นไหมเอา
ต้นทุนก็หมื่นสามพันห้าหมื่นสามพัน
ตัวใดครับหมื่นสามพันห้ากับหมื่นสามพันนะ
มันก็มีอยู่รุ่นนะครับครับเนี่ยรุ่นเนี่ยครับครับนี่นี่
ถ่ายมื้อนี้บ่ มื้อนี้น้อยเนาะ
รุ่นนี้แหละรายละหมื่นสามพันห้านะครับสอง
ตัวนี้ได้ครับเนี่ยครับเห็นแต่ถ่ายเนี่ยเนาะ
สามหมื่นสามพันห้าครับตัวนี้
ครับ
ตัวเมียตัวผู้กับแม่นราคาเดียวกัน
อืมก็ที่มันขวบกว่าๆนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ขวบกว่าๆแล้วหมูใหญ่สุดได้พ่อมื้อน่ะใหญ่สุดเด้
ประมาณขวบ ใหญ่สุดกับหมูนี่ก็รายละสองหมื่นน้อยๆครับ
อ๋อ
หมูใหญ่เนี่ย
อืมสองหมื่นสูงสุดเท่าใดพ่อสมานครับ
ใหญ่มี สองหมื่นอยู่นี่มันสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับตัวหนึ่งตัวใหญ่สุด
ราคาก็ดีขยับขึ้นประมาณ ร้อยนิดบ่พ่อประมาณ
แม่นแม่นอยู่ครับแม่น
ประมาณร้อยนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับตามที่ผมเช็คเบิ่งราคาตามหลายๆตลาดได้ครับ
ครับแม่นแม่น
รู้สึกว่าตลาด ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาที่ขยับขึ้น ห้าสิบบาทถึงร้อยบาทนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
แต่ว่าห้อยเพิ่นก็เอาจำนวนหลายเลยครับ
แม่นเพิ่นเอาจำนวนหลายแหละ
เพิ่นเอาจำนวนหลาย พี่น้องอย่าได้งัวไปเลี้ยงนะครับก็ แวะมาเบิ่งพ่อสมานได้ เดี๋ยวที่บอกอีกรอบนึงนะครับวันเสาร์นี้พ่อสมานที่อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านข่าวนะครับอำเภอบ้านเข้าชัยภูมิ
ครับ แม่นครับ
วันอาทิตย์พ่อสมานที่เดินทางไปที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์บ้านจำมึนนะครับตำบลบ้านเดือ
ครับ
วันจันทร์ไปเจอพ่อสมานที่
ครับ
บ้านหนองขามอำเภอคอนสวรรค์นะครับ
แม่นครับ
วันอังคารครับ
บ้านหนองขาม
คันไม่ได้ไป
บ้านอังคารบ่ได้ไปครับ
ครับวันพุธก็มาเจอกันที่บ้านข่าว
ไปไกล แม่นครับ
วันพฤหัสนะครับไปเจอกันที่
จตุรัส
หนองบัวใหญ่จตุรัส
แม่นครับ
วันศุกร์ได้ครับพ่อสมาน
วันศุกร์ก็ไปหนองบัวแดง
ไปหนองบัวแดง
ครับ
ครับหนองบัวแดงนี่เป็นอยู่เส้นใดครับ
หนองบัวแดงอยู่เส้นทาง
ทางไปบ้านหนองแวงนี่ครับ
แม่นครับ
อืมบ้านหนองแวงตำบลหนองแวงมือครับแม่นเนาะ
ไปบ้านหนองแวง แม่นครับแม่น
หนองบัวแดงครับ
หนองแวงหนองบัวแดง
วันเสาร์ก็เจอกันที่บ้านข่าวคือเก่า
แม่นครับ
นะครับเพื่ออยากไปหาพ่อสมานอยู่บ้านบ้านพ่อสมานกับบ้านนายอินแต่ง
ครับ
ตำบลภูเล่นค้านะครับอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิไปบ่ถือกระทุกหาพ่อแล้วเด้อครับเบอร์คุณพ่อสมานเบอร์บนนะพ่อเนาะแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
เบอร์บน
แต่ว่าเบอร์ไทยมีไลน์ครับ
อ๋อตามนี้เลยครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สองอันนี้เบอร์พ่อห้อยสมานส่วนเบอร์ล่างนี่มีไลน์ด้วยครับเพื่ออยากเบิ่งรายละเอียดของงัวนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับก็คือศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้าอันนี้เบอร์ลูกสาวป่ะครับนะ
แม่นครับ
ครับ มื้อนี้ก็ให้หมานเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับผมครับ
ครับ มื้อนี้ก็มีทั้งแดงทั้งเหลืองนะพ่อเนาะ
ครับทั้งแดงทั้งเหลือง
ทั้งแดงทั้งเหลือง พูดถึงราคาณตอนนี้นะพ่อสมานเนาะว่าว่าตลาดใดกับราคาใกล้เคียงกันเนาะบ่ต่างกันหลายนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น
บ่ต่างกันหลาย แต่ว่าช่วงนี้ถ้าพี่น้องมีทุนนะครับอยากได้งัวไปไว้ในคอกก็ เป็นชั่วโมงของผู้ซื้อเนาะตอนนี้เนาะพ่อสมานเนาะ
แม่นครับเป็นชั่วโมงของผู้ซื้อแหละครับช่วงนี้เพราะว่างัวมันราคามันก็บ่ทันได้เที่ยงขึ้นเท่าใดมันแต่ว่าหักพอขายได้
ครับเพราะว่าราคาพอฟัง พอขายได้สำหรับไอ้นายฮ้อยแต่ว่า
แม่นครับ
ผู้ซื้อนี่เป็นชั่วโมงของผู้ซื้อเด้อครับ
แม่นครับ
ราคาบ่สูงปานใด สีสันดีของพ่อเราอยู่ครับเนื้อหนังดีของพ่อสมานอยู่
แม่น
ก็ได้มีตำหนิติคนนึงนะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิดอกครับคันถ้ามีก็บอกว่ามีเลย
เนื้อหนังก็ดีทุกตัวนะพ่อรอบเนี่ยเนาะ
แม่น
บางตัวก็สนเขาแล้วบางตัวก็ยังไม่ได้สน
ครับ
ให้โทรหาพ่อสมานนะครับ ขอบคุณนะคุณพ่อเด้อ ขอบคุณได้หลาย
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ห้อยเล็กครับ
ครับ
สวัสดียามมื้อเช้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้งัวเลี้ยงมาเนาะห้อยเล็กเนาะ
ครับผม
ได้มาสองสาวบ่ครับน่ะ
ครับสองสาวครับ
เอาเอานางแดงก่อนครับ
แดงนี่ว่าไว้สองหมื่นเจ็ดครับ
ประวัติเขาเป็นไงครับห้อยเล็ก
เป็นลูกซีไว้ครับ
เออหลักฐานการเกิดเรายังเหลืออยู่บ่
ไอ้บ่ได้เอามานำครับบ่เหลือแล้ว
อ๋อแต่มีอยู่บ่ครับ
ครับ
อืม เป็นลูกซีวายนะครับ สองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดเครื่องดำดีแล้วนะห้อยเล็กเนาะ
ครับ
เครื่องดำดีได้จากเดือนเนาะเนี่ยครับนะ
หัวหน้าอยู่ประมาณนั้นก็เห็นหน้าน้องนะ
โอ้โอ้หน้าตาเราสวยด้วยเนาะ
ครับ
ตาเป็นไงครับตาดีหรอเหรอ ตาดีเลยครับตากลมดีดำดี หูงามเนาะ
ครับ
หูสวยครับนะ นมซีนะครับ เอามาเบิ่งหนังขาวน้ำกัน
ครับ
หนังขาวที่ไหนครับห้อยเล็กหนังขาวนี่เป็นงัวบ้านๆบ่
ครับหัวบ้านบ้านครับ
ที่ได้ประมาณจากเดือนครับนะ
น่าจะประมาณนั้นห้าเดือนครับ
เท่าไหร่ครับว่าไว้
ตัวนี้ว่าไว้อันหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
ตามคุณภาพห้อยเล็กเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อครับ เบอร์ห้อยเล็กอะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามเก้าสี่ห้าสี่แปดครับ
ครับ ห้อยเล็กเรามาจากเนินสง่านะครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงค่อยโทรหาเราห้อยเล็กอยู่บ้านงัวเลี้ยงเนี่ยมีอีกบ่
บอกครับ มีสองตัวแค่นี้แหละครับ
บ่มี มีในสต็อกเท่านี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวถ้าพี่น้องสวนน้ำคุณนะครับแถวเนินสง่าแถวขามสแกแสงเนาะ
ครับ
เขตติดต่อทางโคราชพระทองคำมันนะครับ
อืม
อย่าได้งัวไปเลี้ยงก็จะค่อยโทรหาห้อยเล็ก นะครับหรือว่าห้อยเล็กมีงบอยู่เท่านี้เท่านี้หางัวเลี้ยงให้เนี่ยก็พอหาได้เนาะ
ครับผม
ครับอาจจะค่อยโทรหาเรามื้อนี้มันมานะห้อยเล็กเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ว่าจะเอาน้ำเขาอีกสามพัน
ห้อยจอย
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับห้อยจอยคือมามาดไหมเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
ได้งัวสายสายหูพุ่นนั่นครับ
<laughs> ได้งัวได้งัวได้งัวหูยาวมา
กึ่งหูกึ่งหูบักลา
ครับ
บักลาห้อยจอยได้จากเดือนนะครับนะ
อืมตัดพอปีแบบนี้
ยังบ่อาจจะสูสีเนาะ
ย่างนั่นก็สิปีนึงนี่ล่ะ
ครับครับแดงดีของเราเด้อล่ะเนี่ยครับนะ เรียกว่าเป็นบักขู่เนาะ
เป็นตัวผู้ครับ
ขู่พี่น้องเอาไปขุนครับนะ เอาไปขุนเพื่อที่รับปรับปัง
คุณไปเลี้ยงเล่นไว้
ครับ ได้อีหลีเหรอห้อยจ้อยอ้วนอย่างน้อยอะว่าเท่าไหร่ครับ
เออ หญ้าคนทำหลังนี่กันนั่นแล้วเนี่ย
ห้อยจ้อยว่าเท่าไหร่
โอ้ว่าไว้หมื่นสามพันครับ
ราคานี้ต่อได้เนาะครับเนาะ
ราคานี่ต่อได้คุยได้เล็กน้อย
สูงคกยกดีของเราเด้อเนาะ
ครับ
ครับ
สูงใหญ่ยาวดีพร้อมมันแล้วว่า
เพื่อพี่น้องเอาไป เลี้ยงจากน้อยมันอ้วนนะครับได้กำไรแล้วล่ะนะ
เข้าพรรษานี่อ้วนตึ๊บเลยนะ
ครับ อ่ะเบอร์โทรศัพท์ครับห้อยจ้อย
ศูนย์หกห้า
ครับ
ห้าห้าเจ็ด ห้าแปด สี่ศูนย์
ห้อยจ้อย
ครับห้อยจ้อยหนองบัวระวีครับ
มาจากหนองบัวระเวตอนนี้อยู่ในคอกมีงัวเลี้ยงบ่ครับตอนนั้น
ในคอกบ่มีหรอกครับบ่มีบ่มีมีตัวเดียวเท่านี้ล่ะ
บ่มี อืม ครับ พี่น้องค่อยโทรหาเรา
ครับ
ถ้าพี่น้องแถวฟังหนองบัวแดงยังได้ไปเลี้ยงมื้ออื่นก็ไปเจอเราอยู่บ้านเดือเด้อครับเด้อเราไปบ้านเดืออยู่ห้อยจ้อยอ่ะ
ครับ
มื้อนี้มันหมานห้อยจ้อยเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับสวัสดีครับ
พ่อพงษ์ว่าดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มาหนึ่งโคมใหญ่พวกนั้นเนี่ยพ่อแม่นบ่
สองตัวครับ
อ๋อเป็นสองตัวดีครับ
นั่นไอ้หัวโล้นตัวนึง
อ่าเอาหัวน้อยก่อนมา อีหลานน้อยก่อน
หัวโล้นตัวนึง
อันนี้หัวสาวดีนะพ่อหัวโล้นนะ
หัวสาวครับ
ได้ จากเดือนแล้วคุณพ่ออายุเขาอ่ะ
แปด ปีกว่าปีกว่าแล้วล่ะครับเกือบสองปีแล้วล่ะ
อืม บ้านบ้านบอกครับ
น้องมันบ้านครับ
อืม
ปลามัน
อ้วนดีด้วยนะพ่อเนาะ
วันดีหัวเลี้ยงเกียรติหัวเลี้ยง
ใส่เมาแล้วด้วยครับเนี่ยเป็นเมาแล้วมั้งนะครับเนาะ
ครับใส่เมา
ตาดีอยู่ครับครับเนี่ย
ดีมันมีตำหนิดอก
ตาบ่มีตำหนิแล้วครับตาดีหูดี เนื้อหนังดีพ่อพงว่าเท่าไหร่หนังแดงน้อยนะ
สองหมื่นห้าเปิดไว้สองหมื่นห้าครับ
อ๋อเอาละครับพ่อฟังของพ่อเราดู
เอ่อถ้า ทางไกลก็ ค่อยว่ากันไหม
ครับ นมซีนะพ่อเนาะ เดี๋ยวค่อยได้เบิ่งเครื่องทั้งคุณนะครับนั่นนี่เอามาเบิ่งหนังใหญ่น้ำกันพ่อ อันนี้ก็ท้องบ่ครับน่ะหนังใหญ่น่ะ
หางไงนี่ขึ้นแล้วนะพร้อมทับแล้วนะ
ยังไม่ได้ผสมดีครับ
ยังยังมันขึ้นแล้วแต่นึงเที่ยขึ้นเที่ยนี่ก็ทับเลยนะ
อ๋อ
อีกสิบก็เมื่อก็ขึ้นอีกแล้วนะ
โอ้หนังใหญ่นี่ที่ร้อย สี่สิบขึ้นพุ่นนั่นนะพ่อเนาะ
ร้อยสี่สิบขึ้นเวลา
เป็นงัวสาวที่ว่างัว
หัวสาวครับพระท่านได้พานลูก
อ๋อ พ่อพงไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสอง
ครับตามคุณภาพนะพ่อเนาะตามเนื้อหนัง
ครับ
มาเบอร์ติดต่อในพ่อพงเพื่อพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงครับ
ครับผมศูนย์หกสาม
ครับ
ห้าแปดเก้า แปดสองสามหก
พ่อพงบ้านหนองบัวขาวนะครับ
พ่อพง บ้านหนองบัวขาว
ถ้าพี่น้องบ่สะดวกบ่น้ำนัดเพื่ออยากให้เบิ่งของกินอยู่บ้านนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็แวะไปหาพ่อได้เด้อครับบ้านหนองบัวขาว
อยู่หน้าคุ้มหน้าโรงงานแผ่นรีดนั่นล่ะ
เส้น ครับเข้าไปเบิ่งแล้วครับเส้นในเส้นชัยภูมิบ้านขาวนะพ่อเนาะ
ถึงใช้ภูมิบ้านข่าว
เพื่อพี่น้อง ทางไกลมา มาบ่ถึงก็ค่อยโทรหาพ่อเราตามเบอร์ที่เราให้ไว้
ตรง ตรงหลักกิโลที่แปด
ครับ
หน้าโรงงานเลย
ห่างออกจากตัวจังหวัดก็บ่กี่กิโลครับ
แปดกิโลครับห่างจากจังหวัด
แปดกิโล อ่ะพี่น้องค่อยโทรหาพ่อพงเรา
เขตอำเภอเมียง หน้าตาก็พอได้หรอก
หน้าตาเราก็สวยอยู่นะพ่อเนาะดีอยู่ตาดีอยู่ด้วยครับเนี่ย
สวยอยู่ ครับดี
บ่ได้มีตำหนิ
เรียบเรียบก็ดีวัด
แข้งขาเหยียดดีนะพ่อพงเนาะ
เป็นหัวเลี้ยงโดยเฉพาะหลาย
มีว่ามันสดอยู่นะพ่อเนาะ
ครับมันสด
ได้สดหัวบ่ได้ซ้ำเลยครับหัวบ่ได้ผ่านตลาด
มาได้ซ้ำ
นมก็ดีตั้งแต่พ่อพง
ดี
นมซี
ล้มกับท่านได้ทานลูกดอกล้มหัวสาวนี่ละโลดอ่ะ
ผิวพรรณสะอาดสะอ้านดีแล้ว
ครับ
แสดงว่าดูแลดีด้วยครับเนี่ย
ถ้าถ้าติดบดจากน้อยเนี่ยโอ้โก้เลยแหละหัว
แมนแต่ว่าเครื่องพาครับเครื่องพา
นี่แหละมัน ขึ้นมันก็ขึ้นไปบ้างสามสี่มือขึ้นหลังน่ะ
อ๋อส่วนนี้ลาน้อยนี่เครื่องดำนะครับเนี่ยดำแล้วพ่อเนี่ยเนาะ
ตัวนี้ หลานน้อยสีดำ
ดำดำเบิ่งแล้วครับ
ตัวนี้ เหลือง
พาหน่อยนึงครับอ่ะพี่น้องไปโทรหาพ่อพงแล้ว
ครับ
มันมาเด้อพ่อพงเด้อ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวผมย่างต่ออีกก่อน ห้อยได้บักผูมาหนึ่งตัวนะวันนี้เนาะเป็นงัวบ้านๆ
ครับผม ครับ
เอาไปขุนเนาะ
ครับผม
ประมาณจากปีแล้วเนี่ยไอ้ห้อย
ประมาณ เอ้ยหัวมัน
ถึงถึงปียัง
ยังยังครับประมาณแปดเก้าเดือน
ยังเนาะ เป็นลูกบ้านๆความสูงก็นั่นเดี๋ยวพี่น้องเอาไปขุน
ครับสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่า
ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สิบสี่ห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับผม
ห้อยเนี่ยมาจากไหนครับ
มาจากผมนี่นรงค์ครับ
อ๋อจากกระเด็ดโลงเอาเบอร์ติดต่อในห้อย
ครับศูนย์เก้าแปดแปดสี่เก้าสี่สี่หกหนึ่งครับ
ครับ ห้อยอย่างครับ
ห้อยตั้มครับ
ห้อยต่ำแต่มือนี้เก็บคอเนาะบ่สบายครับเอามันมาน้อยเด้อ
ครับผม ครับผมครับผมครับ
แล้วมาจากกำเนิดนรงค์นะครับ ผู้ใหญ่แดง
ครับผม
หวัดดีครับผม
สวัสดีครับ
เสาปวดแล้วบวราคานะ
เท้าแล้วครับ
เราเราดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับดีขึ้นหลายแล้ว
วันนี้ได้มาสองตัว เอาไทยก่อนเนาะ
ครับ
ไทยตอนนี้เป็นสาวหรือมีลูกแล้วครับนะ
งัวสาวครับ
หัวสาวท่านได้ขึ้นหรือยังครับผู้ใหญ่
ยังครับยัง
ยัง เอาถามมองว่าอะไรไทยตัวไหนครับ ราคาที่เปิด
ราคาหมื่นสามครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน
ครับหนึ่งหมื่นสามพัน
ต่อรองได้เนาะครับเนาะคันบ่ไก่ก็ไปส่งให้พี่น้องเนาะ
ครับได้ครับ ครับ
ครับเอาอีนางตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
อีหลานี่กึ่งหู
ครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเครื่องดำยังดีพุ่นเนาะเนี่ยครับนะ
ครับปิดโบสครับ
เอออายุเขาได้จากเดือนแล้วผู้ใหญ่
งัวตัวนอก อายุได้สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนสูงที่ร้อยสามสิบขึ้นเพื่อนเนาะ
ครับสามสิบบวก
น่าสวยแล้วนะ
ครับ
บ่มีตำหนิแล้วครับ
ไม่มีครับไม่มี
รับประกันนะผู้ใหญ่เนาะ
รับประกันตำหนิ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับผู้ใหญ่ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
แปดหกเก้าเก้าสี่หนึ่งแปด
ผู้ใหญ่ แดง
อบตแดงครับ
หรือว่าอบตแดง
ครับ
มาจากบ้านเด่นนรงค์อยู่บ้านเพชรนะครับเนาะหรือบ้านชวน
ครับมาจากบ้าน ครับ อยู่บ้านเพชรครับ
อยู่บ้านเพชร
ครับ
อ่ะพี่น้องจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับเรามาสองสาวเพื่อพี่น้องได้งัวไทยนะครับก็ค่อยโทรหาผู้ใหญ่เรา อบตเรานะครับ
เที่ยงเที่ยงออกมาโลด เพราะว่าตอนนี้เขาปิดเขาทำความสะอาด เขาที่เปิดเขาที่เปิดหลังเที่ยงไปฮอดที่แหละฮอดสองโมงวันฮอดโมงกว่าแล้วก็เขาอีปิดทำความสะอาดเที่ยงเขาก็เปิด
หน้าตาก็สวยของเราอยู่แล้วผู้ใหญ่ วัวไทย <laughs> ไทยน้อยเอ๊ะนี่ถ้าเอื้นไทยเลยเนาะผู้ใหญ่ไทย
ว่า
ไทยลาดไทยกี้เขานี่บ่
ครับไทยกี้ไทยธรรมไทย
อืมครับ มันมันได้ผู้ใหญ่ได้
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเลยครับ
เพชรมี
ไม่จันครับ
ใบผสมครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้ได้งัวเลี้ยงมาอันนี้เป็นโคมหรือเป็นเดียวกับเดียวครับ เนี่ย
เป็นโคแม่ลูกครับ
เป็นโคมแม่ลูก
ครับแม่ท้องแล้ว
อืม อ่ะเดี๋ยวถามสาวตัวนี้ก่อนสาวน้อยโอ้บักลา
ตัวผู้ครับตัวผู้
บักลาบักลาตัวนี้ประวัติเขาได้ครับ
แต่เป็นเป็นไอ้หลอดคือกันแต่อันใบนั่นบ่ได้มา
มีบ่ อ๋อหลอดเนาะ
ครับ
ได้จากเดือนแล้วครับอ่าเนี่ย
ตัวนี้แปดเดือนกว่าแล้ว
แปดเดือนนะครับที่นี่คุยเรื่องแม่เขา
ครับ แม่เขาก็เนี่ย
แม่เขาใบจะได้ใบแม่เขาครับ
ครับนี่ใบไอ้
ใบการันตี
ใบการันตีใบ
นี่นะครับมีเอกสารยืนยัน
ใบเพชร ครับ
อืม
อันนี้ใบผสมครับ
ครับ
นี่นี่นี่ใบผสม
ผสมแสดงว่ารอบนี้เป็นตัวที่สองบอกครับ
ครับ ตัวที่สอง
ผสมในท้องได้จากเดือนแล้วครับห้อย
เอาไล่เบิ่งรู้เนี่ยมันได้จากเดือนแล้ว
เขาผสมเดือนกุมภา
ครับ
แล้วผสมวีโก้สองล้านนะครับ
อืม
กุมภามีนาเมษาพฤษภาเนาะ
ครับ
เดือนนี้พฤษภา ที่เข้าสามเดือนแล้ว
ครับ
ครับ เราผสมวีโก้สองล้านนะครับ
ครับผม
เรามีเอกสารยืนยันนะครับแม่เรานะ ความสูงที่ประมาณเท่าไหร่ครับอ่าห้อยจันครับ
เอามันที่เท่าใดนะ
แม่เขาอะ ตามประสบการณ์ ในห้อย
ก็ก็
ร้อยสี่หอดบ่
ประมาณบ่ฮอดก็สูสีแล้ว
บุดวิดนะครับเนาะเดี๋ยวเบื้องหน้าน้ำกันครับเป็นไดให้ลูกซ้ายนี่ก็หล่อเนาะ
ครับ ครับ
หล่อ หน้าเราสวยแล้วตาเราก็ดีนะครับ
ครับลูกตัวที่สองแล้วก็พาท้อง
อืมครับแข้งขาเหยียดดีเนาะ
ครับดีดีครับ
อันนี้เขาที่เปิดแยกหรือเขาเปิดชุดเลยครับนะห้อยจัน
ก็แล้วแต่ราคา กัน
อันทั้งหมดชุดเลยครับห้อยว่าเท่าไหร่
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดนี่เป็นราคา
แล้วก็ต่อรองได้เนี่ย
ว่าดอกเนาะ ครับครับเอ่อคันบ่ไก่ก็ไปส่งให้เนาะ
ครับ
ขาวสะอาดดีนะแม่เราเนี่ยเนาะขาวสะอาดสะอ้านดีส่วนลูกนี่เป็นสีออกแดงเหลืองๆนะครับ
ครับ
เบอร์ติดต่อนะครับห้อยจันครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
สี่แปดเจ็ด สองห้าสี่เก้า
ห้อยจันเรามาจากหนองบัวแดงนะครับ
ครับผมครับ
เพื่อพี่น้องจะได้งัวไปเลี้ยงด้วยครับนี่เอกสารยืนยันการเกิดของแม่และพร้อม
ครับ
ลูกซ้ายก็มีในท้องก็มียี่ห้อนะครับเนาะกำลังผสมอยู่
ครับ ครับ
ซื้อสองได้สาม
ครับ
ครับก็โทรหาเราตามเบอร์นี่ถ้าบ่สะดวกมาน้ำนัดจากไปหาอยู่บ้านบ้านห้อยจันอยู่บ้าน
บ้านโนนถาวรครับ
โตนถาวรตำบล
ถ้ำบัวแดงหนองบัวแดง
ชัยภูมินะครับเนาะ
ครับ
หรือถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ตลาดบ้านจะมืนตำบลบ้านเดือมือไปเจอเราอยู่หันได้ครับเด้อ
ครับ แม่นครับแม่น
ไปบ่มือนะครับ
ไปครับ
ไปเนาะ
ครับ
ส่วนนี้ล่ะตัวอีกตัวอยู่ในกระบะนี่มัน
มัน
มีตำหนิติครับ
มันนั่นมดลูกออกตอนนั้นกลายเป็นเนี่ยครับ
มดลูกบ่ดี เออเราตีเป็นราคางัวงัวจามติเหรอ
ครับ
ภาษาในห้อยเอิ้นกันนะหรือว่างัวเนื้อ
ครับ ครับวันนี้
ว่าเท่าไหร่นะอีหลาใหญ่นะ
ว่าสองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปด
ครับ
เพื่อพี่น้องอยากได้ไปธุระปะปังนะครับเรามีปัญหาเรื่องมดลูก ส่วนแม่ขาวตัวนี้เครื่องรับผ้านะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ